พระราชวังและวังในประเทศไทย พระราชวังบางปะอิน เกาะเล็กๆกลางแม่น้ำเจ้าพระยา อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ เป็นสถานที่เสด็จประทับแรมของพระมหากษัตริยาธิราชเจ้ามาจากครั้งกรุงศรีอยุธยา นามว่าพระราชวังบางปะอิน สมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นณนิวาสถานเดิม และสถาปนาพระที่นั่งตรงสถานที่ประสูติชื่อว่า พระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้บูรณะสร้างเป็นที่ประทับแรม และทรงปฏิสังขรณ์วัดชุมพลนิกายารามด้วย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระราชวังบางปะอินขึ้นใหม่ โปรดเสด็จแปรพระราชฐานเป็นนิจและใช้เป็นที่รับรองพระราชอาคันตุกะ จึงมีพระที่นั่ง ตำหนักเจ้านาย และที่พักผู้ตามเสด็จครบถ้วนแก่การที่จะทรงว่าราชการได้ ที่สำคัญได้แก่ พระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ใช้เป็นที่ประทับสำราญพระราชอิริยาบถ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน เป็นท้องพระโรงเสด็จออกว่าราชการ และทรงประกอบพระราชพิธี พระที่นั่งอุทยานภูมิเสถียร เดิมสร้างด้วยไม้แต่ถูกไฟไหม้เสียหาย ในรัชกาลปัจจุบันได้ก่อสร้างขึ้นใหม่ เป็นที่ประทับในเขตพระราชฐานชั้นใน และพระราชทานเป็นที่รับรองพระราชอาคันตุกะ พระที่นั่งเวหาสจำรูน มีท้องพระโรงหน้า ท้องพระโรงกลาง และห้องที่ประทับส่วนพระองค์ เช่นห้องทรงพระอักษร กล่าวกันว่าเป็นสถาปัตยกรรมจีนที่สวยที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีที่ประทับสำหรับพระราชวงศ์ฝ่ายหน้าและฝ่ายในแยกจากกันเป็นสัดส่วน อาคารสถานอื่นๆ เช่น หอวิทูลทัศนา กระโจมแตร และที่สำคัญคือ หอเหมมนเทียนเทวราช ประดิษฐานเทวรูปสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และยังมีสถานที่อนุสรณ์ในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คืออนุสาวรีย์ที่ระลึกถึงความรักแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ซึ่งได้เคยตามเสด็จไปประทับณพระราชวังบางปะอินแห่งนี้